วันนี้มาหาปลาพี่น้องอืมหมานอยู่ปลานิ่นกับตัวใหญ่อยู่พี่น้องนี่ตัวใหญ่อยู่ ได้กุ้งน้ำพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้งพี่น้องกุ้ง กุ้งโอ้ยโอ้ยกุ้งกุ้งพี่น้องกุ้ง กุ้งพี่น้องกุ้งเอาลงใส่ลงมานี่
ไม่
เออ
เอาตีนลงไปก่อน
นี่ได้กุ้งพี่น้องกุ้ง กุ้ง
ไม่
ปลาลูกแงงพี่น้อง
ไม่ได้ปลาตีนกัน
อืมเดี๋ยวก็ปลานิ่นน้ำเนี่ย
หืม
ได้ดูไปยายอีจ้าเอาตีน
พอได้กินอยู่พี่น้อง
ไอ้เต้าเอาตีนยันโดนซับมา
ไม่
อีเกีย
เนี่ย
ได้ปลาตีนกันนี่ปลาตีน นั่นปลาแล้วก็ให้ตีน
กุ้งพี่น้องกุ้งก็ตัวงามอยู่ เนี่ยผลงานพี่น้อง
ยิ้ม
ผลงานของวันนี้
มาก็ยิ้มเลย ยิ้มเริ่มยิ้ม
นะ
อันนี้ไม่หลอกเล่นกันนี่
ลงดอ
มึงบอกเลย
ปลานิ่นก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง
นี่ก็มึงบอก อันนี้
สดๆเลยพี่น้อง
อันนี้ว่าได้
สดๆเลย
มึงบอกติดตัวไหมจ๊ะ
ปลาลูกขาวก็งามๆพี่น้องนะ
ถอดปลาเลย
ปลาไทย
บอกติดเลย
ปลาขาว นี่เนาะ
ปลาอีสุด
งามๆปลานิ่นก็ได้สี่ห้าตัวพี่น้อง ปลานิลปลานิล สดๆเลยพี่น้อง สดๆเลยจ้า
ร้อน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 